แฟนๆนั่งคุยกันสนามวันนี้นะฮะฟุตบอล วี ไอ พี น้าแหลมยกมาหนึ่งคู่ฮะเป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนะฮะรอบชิงชนะเลิศนะฮะ ระหว่าง แฟรงก์เฟิร์ตฮะ กับ กลาสโกว์เรนเจอร์นะฮะ วันนี้เตะที่สนามกลางนะครับไม่มีใครได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบนะฮะ แฟรงก์เฟิร์ตฮะห้านัดหลังสุดฮะแพ้แค่เกมเดียวฮะแพ้ให้กับห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นมานะฮะ อีกสี่เกมนะไม่แพ้เลยฮะ ห้านัดหลังสุดนะเจอแต่งานหยาบทั้งนั้นนะครับเจอแต่งานหยาบทั้งนั้นนะฮะแต่ก็เอาตัวรอดมาได้ครับส่วนฝั่งทีม ของ เยือนนะฮะฝั่งทีมของกลาสโกว์เรนเจอร์นะฮะห้านัดหลังสุดนะฮะเสมอแค่เกมเดียวนะฮะผลงานดีเหมือนกันนะครับผลงานดีเหมือนกันฮะแต่ ถ้าเล่นนอกบ้านนะฮะทำ ไม่ดีฮะเล่นนอกบ้านไม่ดีฮะสามเกมหลังสุดนะฮะ สามเกมหลังสุดนะครับเล่นนอกบ้านไม่ไม่ได้เรื่องเลยฮะส่วนของ แฟรงก์เฟิร์ตฮะถ้าเล่นนอกบ้านนะทำผลงานได้ดีนะฮะวันนี้ราคาเปิดมาที่ให้เจ้าบ้านเนี่ยเออไม่ใช่ขออภัย ราคาเปิดมาให้แฟรงก์เฟิร์ตต่อที่ปอปอฮะนี่แหละขอมองว่าให้ไปที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับวันนี้ฮะหนึ่งตัวแบบแจ่มๆนะใครชอบก็จัดใครขัดก็ส่วนนะครับนั่นแหละมองไปที่แฟรงก์เฟิร์ตนะฮะต่อที่ปอปานะฮะหนึ่งตัวแบบแจ่มๆครับไอ้น้องชาย